สวัสดีครับ นี่คือ insight News นนกุลโผล่จีบแอคทักษอรกลางไอจีเจอตั้งฉายา #นนคนจริง 2023 แอฟ ทักษอรโพสต์รูปออกงานสวยๆ นนกุลชานนเห็นแล้วรีบโผล่คอมเมนต์อวยยศทันที หวานสุดๆ หลังเดินหน้าประกาศจีบนางเอกสาวรุ่นพี่ออกสื่อโลกออนไลน์ ต่างก็จับจ้องสถานะความสัมพันธ์ของนนกุลชานนท์สันตินธรกุล กับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญกันมากขึ้น โดยเฉพาะโมเมนต์หวานๆที่หลายฝ่ายต่างพากันลุ้นว่าจะถูกปล่อยออกมาให้ได้ฟินได้จิ้นกันอีกเมื่อไหร่ เพราะเห็นแล้วเลือดลมมาสูบฉีดดีจริงๆ ล่าสุดดูเหมือนว่าความฝันของทุกคนจะเป็นจริงอีกครั้ง หลังจากสาวแอฟได้โพสต์รูปเก็บตกจากการออกงานอีเวนต์ ทันใดนั้นก็ปรากฏคอมเมนต์ของหนุ่มนนกุล ที่โผล่ออกมาชื่นชมแบบสั้นๆว่า สวยครับ ตามด้วยอีโมจิดวงตารูปหัวใจ ด้านแฟนๆ หลังจากได้เห็นโมเมนต์เล็กๆกลางไอจีของนนกุลและแอฟ ต่างก็พากันกดไลค์พร้อมคอมเมนต์แซวกันเกือบ 500 ข้อความอาทิ อุ๊ย ดูคนเขาจีบกันครับ เติมเน็ตมาดูเขารักกัน นนคนจริง 2023 เป็นต้น แม้ว่าสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะยังไม่ประกาศเปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการ แต่สังเกตจากโมเมนต์หวานๆและความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันของทั้งคู่ ก็พอจะรู้แล้วว่า สถานะในอนาคตจะออกมาเป็นเช่นไร อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ